ใผคนใดตี้เป๋นสายหมูนะ บ่ว่าจะเป๋นหมูกรอบหรือหมูต้ม จับใส่ปากเคี้ยวกำนี่นะ สะโธ่ มันตึงกรอบสนั่นหวั่นไหวเนี่ย หื้อข้างบ้านสะดุ้งตะงาบตะงาบนี่กำก่อน กองหมูกรอบมันโดนเคี้ยวเนาะ มันตึงสู้เคี้ยวขนาด ผ่อเปิ้นฮิบไห้เนี่ย มันตึงดังโลเละโลเละเนี่ย โลกโตมขะโลกโตม มันตึงดังเพี้ยเนี่ย ผ่อเปิ้นไม้ฮวกแตก สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายกอล์ฟ เมืองน่านนะครับผม ใผคนใดตี้มักหมูกรอบนะครับเนาะ มาดึงผ่อจุกผ่อคลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นนะครับ เฮาก็นำจิ๊นหมูสามจั้นของเฮาเนี่ยนะครับ เอาไปต้มหื้อก่อนเด้อ ต้มบ่ฮ้ายบ่ดีนะครับ หมอกสักจ๋ำล่ำนี่นะ สัก 20-30 นาทีนี่นะ ดีหื้อหนังมันเละล่ำนะครับเนาะ เฮาก็ตักออกแล้วก็เอาส้อมนะครับ ส้อมป๋ายแหลมนี่นะ จิ้มจิ้มจิ้มเด้อ จิ้มจิ้มจิ้มหนังนี่นะ แล้วจะเอาส้อมมาจิ้มหื้อมันได้จาใดอ้าย ก๋านตี้เฮาจิ้มหนังหมูนี่นะครับ มันจะเยียะหื้อหนังมันฟูกรอบเนาะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนู่นอ้าย เอามาเยียะจาใด เอาจริงๆ ตี้ผมเกยเยียะนะครับเนาะ บ่ต้องแจ้ก็ได้น้ำส้มสายชูนี่นะ แต่ว่าพอดีไปฮู้จักกับลุงใจ๋หมูกรอบเนาะ เปิ้นบอกมาว่าถ้าแจ้น้ำส้มสายชูนี่นะ มันจะเยียะหื้อหนังหมูมันกรอบ ทั้งกรอบทั้งฟูเนาะ หนังหมูฟูซุนบุนปู้นนะ เปิ้นว่านะ ปู้นนะ เปิ้นว่าขนาดนี้แล้วเนาะ ฟูซุนบุน อั้นก็ลองเยียะหื้อสักกำลอ สูตรลุงใจ๋ป้าจื้นนี่นะ ผ่อลอ มันจะกรอบสักหมอกหื้อ ส่วนน้ำจิ้มนะครับ ใผมักจาใดก็เยียะต๋ามนั้นได้เลยเนาะ บ่ว่าจะเป๋นน้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ด หรือน้ำจิ้มป๋าฮ้าก็เยียะได้เลยต๋ามใจ๋ชอบ ส่วนตั๋วเนาะ ไอ้เฮามันมักถั่วเนี่ย ถั่วตัด มักใผมักมัน บ่ว่ากั๋น น้ำจิ้มถั่วนี่คือตี้สุดละสำหรับผมนะ ในส่วนของก๋านทอดนะครับเนาะ เฮาจะทอดอยู่สองรอบ รอบแรกนะครับ เฮาจะใจ๊ไฟอ่อน ค่อนไปทางอ่อน โอ้ มันเป๋นจาใดอ้าย ถ้าไฟอ่อนเฮาก็ใจ๊หมอกไม้จ่อไฟนี่นะ ทอดหมอกหื้อหนังมันสะดุ้งนะครับเนาะ บ่ดีหื้อมันสุกล้ำนะ เพราะว่าถ้าเฮาทอดรอบแรกนะครับเนาะ หนังมันจะแข็งนะ มันจะกระด้าง มันจะบ่กรอบฟู เอากีบออกมาพักก่อนนะครับเนาะ หื้อมันหายฮ้อน ก๋านทอดรอบสองนี่นะครับ สุมไฟใส่หลัวหลายๆ เนาะ หื้อไฟมันฮ้อนๆ แฮงๆ นะ พอความฮ้อนมันได้ตี้นะครับเนาะ น้ำมันมันเดือดบดๆๆ แล้วนะ ก็เอาหนังหมูของเฮาไปใส่เลย กองหนังหมูเฮาลงกระทะเนี่ย มันตึงปุ๊ซุนบุนเนี่ย หนังหมูมันตึงกรอบฟูเนี่ย แต่ก็ระวังแก่นต๋าดีๆ นะ จะไปมืนต๋าใก้กระทะนะ เพราะหนังหมูมันเล่นน้ำมันเนาะ มันตึงแตกตบตับตบตับ อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะหาว่า โค้ บ่าอ้ายกอล์ฟจุทอดขาหมูน้ำมันแตกใส่ต๋าผม เรียกเป๋นก๋านได้โละหายาสีฟันมาตามาแก่นต๋าหื้อมาเนาะ แก่นต๋าแดงปะลึง กรอบหรือบ่กรอบก็มาผ่อนี้ หั่นโซไปเหียกำ ต้องขอขอบพระคุณสูตรหมูกรอบลุงใจ๋ป้าจื้นนะครับเนาะ ตี้เยียะหื้อหนังหมูมันฟูมันกรอบจานี่นะ แต่เอาจริงๆ นะครับ บ่ใส่ก็ได้นะครับเนาะ บ่ต้องแจ้ก็ได้น้ำส้มสายชูนี่นะ ถ้าบ่แจ้ก็ลำเหมือนกั๋นนะครับเนาะ แค่ว่ามันบ่ฟูบ่ดาย แต่ปกตินะครับ ผมจะใจ๊เป๋นขาหมูเนาะ เวลาทอดนะ มันจะอร่อย ก็จะลำคนละแบบนะครับ แต่ขาหมูมันจะมันจะบ่เยอะเหมือนสามจั้นนะครับเนาะ สามจั้นหมูกรอบจานี่เนาะ เหมาะกับก๋านเอาไปทำอาหาร พวกคะน้าหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบจานี่นะครับเนาะ บอกเลยว่าสุดยอดขนาด บอกเลยเนาะว่าเยียะหมูกรอบจานี่นะ มันตึงกิ๋นตุ๊กกิ๋นยากแต๊ ถ้ากิ๋นมาค่ำมาคืนจานี่นะ ลำบากเอาหัวไปซุกในผ้าตุ้มผ้านวมปู้นแน่ โอ้ อันล้ำเหลือมันเป๋นจาใด เสียงมันดัง มันกรอบ คบกำกั๋วข้างบ้านสะดุ้ง อันแล อี้ก่าหมูกรอบลำขนาด